ครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกมวันนี้ผมมาเล่นสลามครับนี่ซื้อมาครับ ว่าเขาบอกว่ามันจะมีตุ๊กตานี้ผมมันจะมีตุ๊กตาจริงเหรอทุกคนแต่ผมจะเอาให้ดูนะแต่ผมขอก่อนเดี๋ยวต้อง อย่าดูนะอย่าดูนะอย่าแอบดูนะ โอเคนะทุกคนอย่าแอบดูนะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ทำมาอันนี้ซื้อมา อันละ29 บาท25 บาทครับทุกคนผมพูดผิดโทษเขากลับขอโทษทีครับ อุ้ยมีเสียงมันเปิดทุกคนโอเคนะครับ เขาจะเปิดสีอะไรก่อนจะปิดตาแล้วนะ อ่ะเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีตุ๊กตานะ ต้องทุกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ตกลงมา ตกมาเฮ้ย ตุ๊กตาในสควิดเกมทุกคนดูใกล้ๆอ่ะดูใกล้ๆพูดจริงนะเนี่ย ใส่ให้แบบใกล้ๆหน่อย เนี่ยตุ๊กตาจริงนะเนี่ยตุ๊กตาจริงนะ นี่เนี่ย โอ้โหโคตรสวยทุกคน ต่อไปมาเปิดสีเขียวก่อน นุ่มๆ เดี๋ยวให้ดูอุ้ยเฮ้ย มองไม่เห็นแล้วทุกคน แสงบังหน่อยขอโทษทีครับ เดี๋ยวผมเอาวางไว้เล่นตรงนี้ โอเค มา เล่นต่อ โอ้โทรศัพท์ มา โอเคเอา กดหายไปหน่อย เอา กระป๋องหาย เอากระป๋องหาย เมื่อกี้ทุกคนโอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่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 โอ้ตกใจ ไปเปิดสีเขียวต่อ ทุกคนดูนะ อุ้ยเหมือนขี้เลย อุ้ยดูดิ เหมือนขี้เลย โอ้ เฮ้ยไม่เห็นเท้าอะไรเลยนะเนี่ยเอา ตกแล้ว เอาปนสีแล้วปนสีแล้ว อุ้ยอุ้ยผู้คุมหรือเปล่า สีแดงผู้คุม ถ้าอย่างนี้ผู้คุมแน่ๆทุกคน ถ้าใช่เปิดนะเดี๋ยวนะ เอ้ย เนอะ เอ้ยผู้คุม เดี๋ยวแกะไปฉันนะ เดี๋ยวเปิดหน้ามาแล้วเปิดหน้ามาแล้ว ผู้คุมค่ะเย้ เรียกมาสองอันครับมันจะรวมกันเป็น แม่ปลา แม่ แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ
อืม
ถ้าเราซื้อสลามไปสองอันน่ะมันจะกี่บาทหรอครับ มันขายละ20 บาทเราซื้ออันเดียวแล้วก็มันขาย25 บาทนะครับ แล้วเราซื้อสองอันมันจะกี่บาทหรอครับแม่
อันเดียว25สองอันก็50ไงลูก
สองอัน50ครับทุกคนฝากติดตามช่องผมนะครับถ้าใครไม่ถึง1 ล้านนะครับ ก็ใครได้ถ้าใครถึง1 ล้านเดี๋ยวผมแจกสลามให้นะครับ ให้กด1ถึง1 ล้านอ่ะเดี๋ยวผมจะให้สลามให้ครับ ใครมีโทรศัพท์เยอะๆก็กดไลค์คลิปผมนะครับ พิมพ์ว่าน้องกันเล่น Free Fire นะครับ ตอนนี้กำลังกำสลามอยู่ครับ เอามาดูนี่กันแล้วมันจะบินรูปปะ เอาหนึ่ง <laughs> โทรศัพท์ตกเลยทุกคน โอ้ เรื่องสายข้างหนึ่ง มันต้องทำอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ไม่ได้ อุ้ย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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ก็กำอุ้ยต้องแยกกันนะเนี่ยต้องใส่ก่อน เอา ใส่ก่อน ก็ใส่เหมือนกัน ดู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  เว้ยอีเหมือนขี้เลยโอ้ เหมือนขี้ป่ะทุกคนเหมือนขี้ป่ะ อี ขี้ชัดเจนเลย อีขี้ เอีย เอ๊ะ อุ้ยจะตก ตกตก ว่าออกมาดี ผมก็นั่งเล่นอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังมีของเล่นเยอะแยะเลย
น้องโทรหาพ่อที่ใกล้กลับยัง
กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ
เหรอ
ครับ เมษาอ้าวเมษาเพื่อนรักกว่าดีเพื่อน เป็นไงไม่สบายดี
เป็นไงสบายดีหรือเปล่าวะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่สบายดี
เขาสบายดีแม่
เออก็ถามว่าสบายดีหรือเปล่า
สบายดีบอเพื่อนรัก
อืม
โอ้สบายดี ก็เมื่อกี้บอกว่าให้ทาให้โชว์สลามไงโชว์ให้แล้ว ขอบคุณอ๋อขอบคุณทุกคนอยากจะให้ ทุกคน เราไม่ต้องสนใจเพื่อนผมนะครับทุกคนอยากเห็นก็อดซิลล่าตัวเนี้ย ใครอยากเห็นก็อดซิลล่าตัวนี้ฝากติดตามด้วย ตัวนี้ชื่ออะไร ทุกคนตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่อเมกาก็อดซิลล่าวะ เนี่ยผมลืมเลยล่ะมี3ตัวเนี่ยมี3ตัวตัวแรก ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วนะตัวจิ๋ว ตัวที่สอง ตัวนี้น่าจะเป็นชินก็อดซิลล่านะ ตัวนี้น่าจะเป็นชินก็อดซิลล่ามันพังแล้วทุกคนมันเก่าแล้ว หลังจากนั้นก็ตัวสุดท้ายก็คือ
น้องกันไล่แมวไปสิ
ไอ้ก็อดซิลล่า
จับลูกแมวจับลูกแมวไปไว้ฝั่งนู้นเลย
เอ๊ะ
เอาไปบ้านหลังนู้น
จะไปไหน
อีกตัวนึงเจอก็เอาไปไว้ด้วย
ได้ไหม ไปไว้ที่อื่น
อืม
ดูก่อนว่ามันอยู่ไหม ตัวนี้ตัวดุจะเอา ไปปล่อยมาแล้ว
อืม
ปล่อยให้มันอยู่ที่อื่นเลยมันชอบดื้อ โอ้จะตกจะตก โอ้ ไป ทุก ตกใจหมด แม่เธอหาโทรศัพท์ มีใครอยากเห็นเดอะฮักไหม มีใครอยากเห็นเดอะฮักไหมนี่ไงเดอะฮักอยากเขียว
เอ๊ะอีกนานเปล่า
เหยียบ โอ้ ติดนิ้วผม มันติดนิ้วผม
ตัวเองใกล้กลับยังอะ
นิ้วผม เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันตนเลยมันก็เราฟังอีกทีอะ โอ้ย
อ้าว
โอ้อยู่นี่หน่อย อุ้ยมีเสียงตดเลย
ก็เปล่าเลยวันนี้
อุ้ย
โอ้
พ่อครับสวัสดีครับ พ่อครับ
โอ้ยยาเพ่นยานงยาวินยายวินมาแล้วแกก็เลยไปบ้านยายข้ายังไม่มีใครมา ตัวเองก็ไม่อยู่
พ่อครับสวัสดีครับ
เขายังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยเขาอยากได้ไอ้นี่นึกว่าตัวเองกลับไว
พ่อ พ่อครับ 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 พ่อครับสวัสดีครับ
โอ้ยกัน
ทุกคนวันนี้ผมเพิ่งมาโรงเรียน
เอาแล้วเพื่อนมากันยังไงเนี่ยอยู่คนเดียวเลย
เมษาวันนี้มีการบ้านเนาะเมษาเนาะใช่ปะ เออใช่ แล้วเข้าพิมพ์มากัน ใช่เอออย่างนี้เพื่อนรักมันต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนรัก อุตส่าห์เราเป็นเพื่อนมาตั้งนาน โอ้ยตกไข่ อุ๊ยสลามนุ่มนิ่มมาก โอ้ยเอ้ยเอ้ย ของเล่นเยอะมาก ใครอยากจะสนใจอยากจะได้โมเดล รูป Squid Game นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จิมีเขาจะมาแจกให้นะครับ อันใหม่เราซื้อมาได้ครับ อันละ25 บาทครับ ถ้าซื้อสองอันจะเป็น50ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถึง1 ล้านเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังจะเล่นต่ออยากจะให้ทุกคนอยากรู้ทุกคนบอกว่าทุกคนอยากจะให้ผมเล่นตลอดใช่ปะ เออ โอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วไม่โดนหน้าเลย โอ้โดนตุ๊กตาตุ๊กตาตัวนี้โดนไข่ ตัวนี้ทุกคนจะบอกหน่อยตัวนี้ชื่ออะไร ใครดูมาแล้วตัวนี้ชื่ออะไรฝากคอมเมนต์ชื่อของมันด้วยนะครับ มันชื่ออะไรน่าจะเป็นคนสร้างหมอนมั้ง ดูดิดูหน้าตามันดิหน้ามันน่าจะเหมือนสร้างคนสร้างหมด อย่างเงี้ย เออเหมือนคนสร้างหมดน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับอ๋อตกอีกกล้องตกอีกแล้วหายรอเล่นนะทุกคน ใครอยากดูโมเดลตัวนี้ไหม ดอดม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  สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาช่องกับน้องกันเล่น Free Fire ครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องกันเล่น Free Fire ครับ ตอนนี้กันยังไม่อยู่ครับพี่กันยังไม่อยู่ครับนู่นไปนู่นนะครับไปเขาทำงานอยู่ครับเดี๋ยวผมมาเล่นสลามให้ดูแหละ เก่งมาเยี่ยวเกี่ยวอะไรกับแกช่องเขาโอ้ <laughs> เหมือนจะกินอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ปิดฝาก่อนนะครับ เดี๋ยวนั้นก็มาเล่นสีเหลืองกันเลยครับ สีเหลืองอันนี้เขาบอกว่ามันจะนุ่มมาก ผมว่าสีเหลืองตัวนี้มันจะเข้ากับไอ้ตัวนี้ถ้าเราเข้าไปอย่างเนี้ยเมื่อกี้มันเป็นสีเหลืองตอนที่ผมยังไม่ถ่ายคลิปนะจากนั้นมันก็มันมาเละมันตกข้างหลังตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยมันตกข้างหลังตรงเนี้ย ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้เองเนี่ยตรงนี้เอง ตรงเนี้ยเออ เดี๋ยวนะมันก็มันเป็นสีอย่างนี้